ส่วนนี้ก็แม่โย่งนะครับ ชื่อแม่โย่ง ก็ลูกตัวผู้นะครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นวัวที่ให้ลูกดีมากนะครับ วัวตัวเนี้ย เป็นวัวที่ให้ลูกดีมาก บอกเลย เป็นวัวที่ให้ลูกดีมาก แล้วพันธุกรรมแม่พ่อแม่เขาอะแม่เขาอะ ให้ลูกดีเกินตัวมาตลอดนะครับ เนี่ย ดูดิ แม่ไม่โบ๊ทนะ แม่ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าให้ลูกออกมาแบบ โบ๊ทอะ แล้วแข้งขาไม่ต้องห่วงดู น้ำนมดีนะครับ น้ำนมดีกิน ดูน้ำนมแม่เขา แล้วแม่เขาเป็นแวววัวที่กินหญ้าเก่งนะครับ ไม่ค่อยซูบเท่าไหร่ ขนาดให้นมลูกนะ ผมเลี้ยงวัวผมไม่ได้เสริมอาหารข้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ได้เท่านี้คือว่าสุดยอดละ นี่ สุดๆเลย อ่ะ สนใจสอบถามได้ครับ อันนี้แม่หนึ่ง อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ